ต้องวิ่งไปดักหัวขบวนด้วยนะตอนนี้
เดี๋ยวต้องเก็บไว้เองนะพี่ ถ้าเป็นรูอ่ะ
สวัสดีครับ แม้กระทั่งไอ้นี่ยังไม่มีใครรู้เลย
นี่คนนี้ครับ
อ๋อที่ เอาเดิน มาเลยไม่ต้องไปไม่เดินเดินกับเขาแล้วมาเลย เออช่างเราต้องทำก่อน
เดินเร็วๆนี้เหรอ
เก็บภาพไม่ทันช้า
มันไม่ดีเลย
เดี๋ยวไม่สวย
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบตามที
ขอเชิญท่านเศรษฐีเข้าบ้านผมก่อน เพื่อนอ่ะเพื่อน เดี๋ยวตั้งหลักอยู่นี่ก่อนนะ ไปไปไป เดี๋ยวขอไปก่อนขอไปก่อน
อะไรวะ
โอ้โหเดี๋ยวเตะเลย
500ได้500ได้500
เลิกมีทั้งวันช้าๆจนจะได้มีอะไรที่มันดูดีบ้าง
เร็วไปไหม
ห้ามเกินสองนะเนี่ย ตกเลนเนี่ย พอดีต้องให้พอดี มีเพื่อสิ่งนี้
ตั้งแต่ทีแรกว่าไปงานก็ไลน์บอกครูเขาครูบอกว่าก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ครูก็สะดวก สะดวกครูตอบว่าอะไรเนี่ยลูกแม่รู้เรื่องเขาพูดเลยหนูสะดวกไปงาน
บ้านบางกันแตกลูก
มีชาลุงอ่ะ แบตลุงหมดว่ะ แบตลุงหมดตัวนี้ไฟ
ลองไว้ก่อนก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ใช่ไหม